I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning light, whip that Harley bike.
เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเราชิโนบิทุกท่านเลย วันนี้นะครับอยู่กับผมนะฮะ นายโนตจากช่องโนต Channel นะครับผม วันนี้นะฮะเราอยู่กับ map นะที่มีชื่อว่า Naruto Beyond นะครับใน EP ที่ 2 นะครับ ขอเรียกว่า Naruto Beyond แล้วกันนะ เพราะว่าชื่อจริงมันก็คือ Naruto RPG Beyond นะครับ เอาแบบตัด RPG ออกไปนะครับ เป็น Naruto Beyond ละกันสำหรับคลิปนี้นะฮะท่านผู้ชมเรานะจะมารีวิวพลังก้าวหางนะครับของคุรามะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้นะครับเราไม่ได้มารีวิวพลังสัตว์หางอย่างเดียวนะครับ จะบอกวิธีการจุติ แล้วก็จุดเกิดของสัตว์หางด้วยครับว่าสัตว์หางเนี่ยมันเกิดตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอธิบายในส่วนของวิธีการจุติกันเลยดีกว่านะครับ วิธีการจุตินะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาตรงหน้าหมู่บ้านตรงนี้ เราให้มาในเป็นห้องของโฮคาเงะนะก็คือเข้าไปเลยแต่พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับเป็นห้องของโฮคาเงะนะครับ อันนี้ใครเนี่ยโฮคาเงะนะครับก็ทำการคุยเรียบร้อยนะครับ ก็คือทำการจุตินั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าจุติแล้วคือเราจะต้องแบบว่ารีไปเลเวล1ใหม่เว้ยประมาณนี้นะครับก็คือมาคุย รู้สึกว่าจะต้องใช้ rank ตามที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็ใช้เงินตามที่กำหนดนะครับ ถึงจะจุติได้นะครับผม อันนี้คือ rank ต่อไปของผมนะครับ ก็จะเป็น A rank 5นะครับ คือขอบอกก่อนนะครับว่าระบบเกมนี้เนี่ยในส่วนของ rank นะครับ ก็จะมีแบ่งกันเป็น D1 D2 D3 D4 ถึง D5 ครับ แล้วค่อยไป C เข้าใจไหม ประมาณนั้นนะครับ ไป C1 C2 นะครับ ก็คือจุติเกมนี้นี่จุติกันมันเลยครับ แต่คือฟาร์มง่าย คือเลเวลมันขึ้นง่ายนะ ใครที่เคยเล่นแล้ว ไปจุติ 1 รอบครับคุณผู้ชม no rank ใช่ไหมก็จะเป็น D1 นะครับ แล้วก็ไปจุติอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น D2 นะครับผม ซึ่งการจุติถามว่าได้อะไรครับ มันก็จะเอามาปลดล็อก skill ได้นั่นเอง สมมุติว่า skill นี้ใช้ rank C ใช่ไหมก็คือถ้าเรายัง rank ไม่ถึงก็ปลดล็อกไม่ได้นะครับ ต้องตามหัวข้อที่มันกำหนดนะครับ ว่าต้องใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมเกนจิสึ500 เงิน0นะครับ แล้วก็แบบเป็น กระบวนท่าแบบไหนนะครับ แล้วก็ใช้ rank อะไรในการปลดล็อก อันนี้ rank C แล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม รู้สึกนะว่ารหัสนี้จะจุติไปประมาณ 19-20 รอบนะ รู้สึกประมาณนั้น <laughs> คือจุติไปเยอะมากนะครับ กว่าจะ rank A4 เนี่ยคือเยอะมาก แล้วก็สิ่งที่มันยากสำหรับการจุติไม่ใช่เลเวลเลยก็คือเงินนั่นเอง ส่วนต่อมานะครับจุติเราได้อะไรก็คือเลเวลจะเพิ่มขึ้น สมมุติตอนแรกตัน 500 ต่อไปก็จะเป็นสมมุตินะเป็น 510 520 นะครับ ถ้าจุติก็คือจะเพิ่มขีดจำกัดในส่วนของเลเวลโอเคนะครับ ระบบจุติก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึง จุดเกิดของสัตว์หางกันละกันนะครับ สัตว์หางนะครับคุณผู้ชมก็คือจะเป็นพวกนี้มันจะมี2ร่างนะครับ มันยังไม่มีสัตว์หางทรายนะ สัตว์หางนะครับก็จะอยู่ในส่วนของซับจิสุแล้วก็คือหน้าโหมด รู้สึกว่าตอนนี้นี่น่าจะมีแค่9หางนะครับ ยังไม่มีอะไรอย่างอื่น แต่อันนี้ก็คล้ายๆอยู่นะ คล้ายๆกับ หนึ่งหางอยู่เหมือนกันคล้ายๆแต่เป็นของพลังของกาละนะครับอันนี้ ประมาณนี้นะครับมาดูกันปึ๊บตีธรรมดาก็จะเป็นการแบบ ต่อยแบบนี้ครับแบบคล้ายๆเหมือน <laughs> คล้ายๆสัตว์หางอยู่เหมือนกันก็นับเป็นสัตว์หางได้ไหมไม่ได้หรอกมาอันนี้ก็จะเป็นร่างแรกนะครับอันนี้เป็นร่าง2ซึ่งร่างแรกนะครับก็คือหาได้ร่าง2ก็หาได้ครับแต่ใครที่รีบร้อนนะครับอยากจะได้เลยก็คือเติมเอานะครับเป็น game pass รู้สึกราคาจะอยู่ที่399 Robux นะครับก็คือ400ทอน1บาทนั่นแหละ นั่นก็คือซื้อ game pass ก็จะได้ร่างนี้มาเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ซื้ออย่างเดียว <laughs> แค่คุณผู้ชมมีเงินนะครับโลกนี้ก็ยุติธรรมไม่ใช่มานะครับเดี๋ยวใครอยากได้ฟรีนะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับว่ามันเกิดยังไงบ้าง อันดับแรกเลยครับในส่วนของพวก summon หรือว่าโหมดหรือว่าจิตสุตรงนี้มันนะครับสามารถเกิดได้ครับซึ่งสามารถดูเวลาได้ก็คือกดตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีเวลาบอกเห็นไหม spawn time 3 ชั่วโมงเวลาคือตรงนี้ครับ3 ชั่วโมงเห็นไหมอันนี้คือมันเกินไปแล้วนะครับน่าจะใช่ <laughs> เกินไปแล้วด้วยก็คือรอ3ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสถานที่นะครับบอกว่ามัน drop ตรงไหนบ้างเห็นไหมมันจะแบบเป็นบอกเป็นชื่อเมืองนะครับเช่นเมืองทะเลทรายเมืองแบบโคโนฮะอะไรแบบนี้แต่อันนี้คือผมกดดูไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าคือมันมีแล้วไงกดดูไม่ได้แล้วนะครับกดไปก็แบบมันจะเป็นการใช้เลยประมาณนั้นนี้ร่างแรกอันนี้ร่างที่2นะครับร่างแรกจะเป็น1หางนะครับร่างที่2จะเป็น2หางนะครับมาดูกันปึ๊บกด Z ค้างครับใส่มาแล้วจะอยู่ที่ตัว Z นะครับผมแปลงร่างปึ๊บ ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโหมด9หางนะครับแต่เป็น1หางนะครับผม ประมาณนี้ส่วนจุดรับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ข้างบนหัวโฮคาเงะนะครับเดี๋ยวเก็บเกม มันจะล้มได้ไง ก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นจุดเกิดนะครับรู้สึกจะ drop เป็นคัมภีร์หรือเปล่านะจำไม่ค่อยได้แล้วน่าจะเป็นคัมภีร์นะครับตรงนี้เลยคือคุณผู้ชมดูเวลานะครับแล้วก็แบบถ้ามันขึ้นเวลาตรงเนี้ย มันแบบตามที่มันกำหนดแล้วก็คือมาหาได้เลยครับมาเก็บอย่างเดียวนะครับไม่ต้องสู้บอสอะไรก็คือได้แล้วง่ายๆเลยฟรีๆแบบนี้เลยก็คือมาเก็บเลยครับก็คือได้เลยนะเป็นคัมภีร์นะครับรู้สึกส่วน skill ของมันนะครับก็มันมี skill เดียวนะครับก็คือเป็น skill Z นะคือคราวนี้ไม่ต้องกด Z ค้างนะครับถ้ากด Z ค้างจะเป็นการยกเลิกการแปลงร่างนะครับผมกด Z แค่ทีเดียวครับจะเป็น skill มาฮึบ คล้ายๆเป็นลาเซนกันสีม่วงนะครับกระสุนวงจักรสีม่วงประมาณนี้ ก็ cooldown อยู่ที่ประมาณ10 กว่าวิเนี่ยแหละครับใช่นะครับน่าจะวิ่งเร็วขึ้นนะแล้วก็เห็นใครหลายๆคนนะครับถามว่าพี่มันแบบ dash ยังไงบางคนไม่รู้นะครับคือกด W 2 ครั้งครับอยาก dash ไกลๆก็กด W 2 ครั้งครับแล้วก็ กด Q ไปด้วยนะครับปุ๊บ ปุ๊บมันก็จะ dash ได้2ต่อนะครับประมาณนี้เห็นไหม คือมันมีปุ่ม dash 2ปุ่มนะครับคือ W 2 ครั้งแล้วก็กด Q 1 ครั้งครับประมาณนี้ Q มันกดได้เรื่อยๆเลยนะส่วนต่อมานะครับอันนี้นี่คือซื้อได้จาก game pass ครับถ้าใครอยากได้ฟรีก็มีวิธีเหมือนกันครับ คือมาตามเวลาที่มันกำหนดนะครับก็คืออยู่ตรงนี้เลยรู้สึกว่าสัตว์หางนะครับคราวนี้จะเป็นคุรามะนะครับคือต้องสู้กับคุรามะเลยเพื่อจะได้อันนี้ อันนี้คือต้องลำบากหน่อยแล้วนะครับถ้าใครไม่อยากซื้อคือมาสู้กับคุรามะนะครับมันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะผมว่าก็ได้อยู่นะคือตีมันตายครับก็น่าจะปลดล็อกแล้ว โอ้ แบบนี้นะครับเป็นร่างสี่หางนะครับแหมอยากให้มีแบบร่างนารูโตะมามากเลยแต่คืออันนี้เป็นแค่ร่างสี่หางนะครับผมส่วน skill มันก็คือเป็นบอลสัตว์หางนะครับมาดูกัน บอลสัตว์หางอึ๊บ นะครับปุ้งมันจะชาร์จก่อนนะครับจากนั้นก็คือเล็งไปแล้วก็โจมตีได้เลยนะครับเป็นอะไรที่ perfect ชาร์จแล้วก็ยิงปุ้ง โอ้โหโดนไหมเนี่ย ไม่โดนด้วยโอ้ skill สัตว์หางนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับมันก็มีประมาณนี้เลยครับหลักๆเลยคือน่าจะตีแรงขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็มี skill ที่เสริมเข้ามาประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีความหล่อเท่เพิ่มขึ้นประมาณ100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถามนะครับว่าฟาร์มเงินยังไงรู้สึกว่าฟาร์มเงินเนี่ยจะฟาร์มจากบอสจะโอเคมากๆเลยนะคุณผู้ชมก็คือฟาร์มจากบอสนะครับหรือไม่เนี่ยก็มาตีเซสึขาวก็ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับเซสึขาวอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมจะตัดให้น้อยที่สุดเลยเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจน ฮึบขึ้นมาตรงนี้ก็ขึ้นไปข้างบนเลยฟึบ จากนั้นก็จะเจอเหมือนแบบเป็นแท่นเขียวๆนะครับแล้วก็มีรูป เซสึขาวสุด หล่อที่ <laughs> หล่อไหมเนี่ยก็คือเข้าได้4คนนะครับถ้ามาถึง4คนแล้วก็คือจะเข้าไปได้เลยนะครับถ้าคนไม่ถึงก็คือเข้าไม่ได้นะครับยกเว้นแต่ว่าคุณผู้ชมอยากจะโซโล่นะครับก็คือมาคุยกับคนนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับก็จะเข้าไปสู้กับเซสึ game mode นะครับตรงนี้ teleport เซสึ game mode เข้าไปในโลกของเซสึขาวนะครับก็คือไปสู้กับเซสึนั่นเองก็จะได้เงินค่อนข้างเยอะนะครับแต่รู้สึกว่าฟาร์มบอสเนี่ยจะได้แบบคุ้มกว่านะครับก็แล้วแต่นะเพราะว่าใครต้องการ tier ด้วยเพราะว่าฟาร์มในเซสึขาวเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ tier ด้วยเหมือนกันนะครับไอ tier นี่เอาไปซื้อของได้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูนะว่ามันซื้อของตรงไหนอะไรยังไงนะครับไปโอเคให้คุณผู้ชมนะครับมาเจอกันที่หมู่บ้านโคโนฮะนะครับจากนั้นเนี่ยวิ่งมาทางประตูด้านนี้นะครับเราจะไปบ้านโอโรจิมารุกันนะครับซึ่งไอโอโรจิมารุเนี่ยรู้สึกนะครับว่าจะขายเป็นวิชาด้วยนะรู้สึกนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาขายอะไรยังไงบ้างนะครับมาตามผมมาเลย โอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมก่อนจะไปบ้านโอโรจิมารุนะครับเดี๋ยวจะมาพาไปซื้ออาวุธกันก่อนละกันนะครับเดี๋ยวคนจะแบบพี่ซื้ออาวุธยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปซื้ออาวุธกันก่อนอาวุธก็คืออยู่ตรงนี้เลยครับเห็นไหมตรงนี้เลยฟึบ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของซื้ออาวุธนั่นเองนะครับตัวนี้คุยกับ คนนี้เลย <laughs> อ่ะก็จะมีอาวุธนะครับมันจะซื้อได้นะครับถามว่าอยากซื้ออะไรก็ซื้อได้เลยมันจะมีเหมือนเป็นคล้ายๆกับเป็นดาวกระจายนะครับผมมันจะมีแค่ดาวกระจายนะรู้สึกนะครับยันระเบิดบ้างอะไรบ้างนะครับประมาณนี้ ไปเดี๋ยวไปบ้านโอโรจิมารุกันเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปทางนี้นะครับผมก็จำทางไม่ค่อยได้เดี๋ยวไปทางนี้แหละมาทางนี้เลยจากนั้นก็ปีนขึ้นไปโอ้โหชอบมากร่างนี้มันเท่มากเลย <laughs> ไม่รู้ใครคิดไงผมว่าร่างนี้มันเท่มากเลยครับมันแบบมันดูพิวๆมากเลย อ่ะถึงแล้วนะครับบ้านของโอโรจิมารุนะครับตรงนี้คือเข้าไปได้เลย กดประตูแล้วก็เข้ามาเลยครับ ก็จะเจอกับโอโรจิมารุนะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นห้องแลบของเขาเนาะอ่ะตรงนี้นะครับก็จะขายในส่วนของวิชานะครับเช่นวิชาที่เราอาจจะสุ่มไม่ได้ในหน้าเข้าเกมใช่ปะเราสุ่มไม่ได้นะครับสามารถเอา tier มาซื้อได้นั่นเองนะครับเห็นไหมมีเน่สังสาระนะครับมีแบบมาดาระมีชาลินกันของซาสึเกะอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดนะครับก็สามารถมาซื้อได้ โดยใช้ tier ครับถามว่า tier หายังไงก็บอกแล้วเนาะจริงๆแล้วมันสามารถที่จะได้เองนะครับตามเวลาที่กำหนดมันจะ drop มาเองเนาะคือมันจะค่อยๆ drop ทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับตามเวลาที่กำหนดหรือไม่ก็ใส่โค้ดก็ได้นะครับรู้สึกว่าโค้ดที่ผมให้ไปคลิปที่แล้วเขาจะปิดไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับคือปิดโค้ดไปเยอะมากเลยเอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับในคลิปหน้านี้น่าจะเป็นการรีวิวเนตรวงแหวนนะครับหรือว่าจะเป็นเนตรสังสาระนะครับที่จะเรียกซูซานโอได้หรืออะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเนตรวงแหวนหรือว่าเนตรจุติก็ได้นะครับเดี๋ยวรอรับชมกันในคลิปหน้านะครับไปสำหรับวันนี้เจอกันครับผมบาย